ว้า
โอ้ย
ปาดเนี่ย
คันนอนก็สิออกแล้ว คันยืน
โอ้
เบ่งลูกเบ่ง
ได้ไหม
โอ้ มันบ่ไหลปุดออกรถเนาะ อืดลูกอืดแล้วอืดนะ อืด อืด
ผูนะ ออกยากตัวไง
ปาดขาบอกไงเลย อืด โอ้โอ้
นอนเลยแม่ นอนนะลูกนอนนะ
โอ้
เนี่ย นอนนะลูก
มื่นพร้อมมื่นพร้อม
วิ่ง มือนแล้วสำคัญน่ะมือนจะได้ มือนแล้วก็ เตะขึ้น โอ้ นะครับ หัวใจ
โอ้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 
หัวใจ
แบงลูกแบง โอ้ โอ้ มันก็แบ่งอยู่ได้พุ่นนะพุ่นนะเอาแบ่งลูกแบ่งบึดบึดบึดลูกบึด
เด้งแล้ว ออกก็ได้
อืด
เป็นอย่างอีก
จะเปล่ารับโทรศัพท์นั่น ออกนี้เลย
โทรออกเองโทรศัพท์ อะไรวะ
ลูกเนาะ
อืดตกเออเงื้องละหางเงื้องละ ออกลูกออกอืด
ดึงหายก็บ่ได้นะ ดึงหายก็บ่ได้นะ
อืดพุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
เบ่งลูกเบ่ง
ลูก อืดลูก เอ้ยหางเงื้องจนสุดแล้ว อืดลูกอืด
หัวคน
อ
หัวคนออกมาเลย
ืดถ้าหัวพ่นมันก็สิง่าย อืด
บ่พ้นแล้วหัวไหมออกบ่ได้ ไหน
อืดโอ้ยไกลแล้วไกลแล้วไกลแล้วเฮีย ไกลแล้ว
บ่
อ่ะลูกอ่ะอืดลูกอืดอ่ะ
โอ้ โหมีทางนี่ บ่ไหวแล้ว
อืดโอ้โห
เอิ้นผู้หนึ่งมาดึงออกวัดบ้านที่บ้าน บ่ไหวแล้วดึงออก เนี่ยลูกแล้ว KF31 ครับ 10 กว่านาทีแล้ว เนี่ย แข็งแรงดีครับ สมบูรณ์ใหญ่ โอ้ แดงดีครับ KF31 บ่ผิดหวังครับ ใหญ่ครับ มันเป็นตัวผู้ เอาครับ งวดหน้าเอาใหม่ครับ งวดหน้าทับใหม่ แยกเพศเลยบัดนี้ เอาละครับ KF31 ไง ติดอย่างเดียว ตัวผู้อีกแล้วครับท่าน ตัวที่หกแล้ว หมานตัวผู้ครับปีนี้ มีแต่ลูกชาย เสียค่าดองหลายเลย เอ้ย ตัวต่อไปให้ได้ลูกสาวนี่เด้อ KF31 เอ้ย ผู้ทั้งนั้นเลย บ่เว้นวรรคหยังเลยวัน ผู้อย่างเดียวเลยครับ พี่น้อง ป๋าโกหมานแต่ตัวผู้ ผู้ใดได้ตัวแม่เนาะ ส่งมาให้เบิ่งแหน่ สิส่งตัวผู้ไปเบิ่งนี่ ผู้ใหญ่ครับ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ บักผู้ใหญ่ครับ แข็งแรง